บัดนี้เป็นครั้งที่เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Smorra Poom รันขันธ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทังสักเกกเมจรูเปกิริสิขราตเตจันริเกวิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนเกหะวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาชราธระวิสเมยคัน ยักขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาโทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัตตายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวะปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรคตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตา โหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังกัญจายนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาบาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันจิตังวา พาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังโสอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาหตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทีวาเนตานิกาเหตวาอิสยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเจตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตัน จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัจฉานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา อเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาตุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาปิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมลาวิลาปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิตวัฏเวตโตอมันตยิสตาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันต เตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมักกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมโนสานันทัสสนังอเปเกสตมัทถุง สหัสสังอัตสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมโนสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธาหุงตัจจสพังอภิญญายะววัคจวานะจักกุมาตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันตภิกโว เจโวหังกิตยิสามิคีนาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยัคขาภูมากัปปิรวัตวาอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง จัสหัสสาเหมวตายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสะสหัสสายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปจจสตายคานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลกุมพิโลราช ราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังปิญโยนังสตตสหัสสังยัคขานังปิรูปาสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชารัตระโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชา มหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวนทนามามหาภลาอิติมันโตยุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมธามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวรังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวนทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปสาสตินานาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวนนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันจติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโวนนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตระโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอัทังสุวเนกาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูลจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโตจกินุมันทุนิมันทุจบานาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจกันทโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตยัญเยจราชาโนคันธภา สหราชุปิโมทมานาอภิกมุงวิภูนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาราสาตชกากัมบลาสตาราอาคูปายาคาสยาติปิยามุนาตตารัธาจาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนังเยนาคราเจสหสาหารันติทิพาติชาปกีวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปนาสรนามกังสุพุทธังจิตาวชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุจิติจมหาราโทนโมจิสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาปลิงเสนังราหูปัตตมุปาขมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัตวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิติมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมถามนังอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจทุเวยมาจันทสูปริสาเทวาจันทโมกุ จันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวโสวเสโทสโก ปาขาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมหามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อาทาคูสาภูเทวาชละมาคิสิคาริวะอริตกาจโรชาจะอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจจุตาจะเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมา นามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทา ทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปาโมกาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโจตินามาจาสวานิมานนารติโนอาคูอาทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนามันวะเยนะอาคันทุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวัง ทักเขโมคตาลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาคสมิติงวนังสหสพัมมโลกนังมหาปมาปิติทติอุปปันโนจุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสิเตเทเวสภามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสามันติยัง เอถาคันหาถาปันตถาราเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจินทโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจสรังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจัก นัจจักขุมาตโตอมันตกิตตาสาวเกสาสนีระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมักกะลุงสุตวาพุทธสาสาสนังวิตาราคีหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยูสเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพมาเจอินทาจัจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยชยคปุลตนนิสัยนิไลสายเสนะมิลุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปิศาจปูตการีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชย สิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณนมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคกุลคันทกชยชยคชพลนตุลงสุกละผู้ชง สีหาพยคติปาชยชยวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวี ชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสารตินสทาชยชยมังกลาลัญญาภวะเค ชยชยวรุณยักเขชยชยลักเสสุรภูชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตา ปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุลโคชยชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันติมารวิอินโทจเวนะเตโยจกุเวโลวลุโนปิจาคิวายโยจปาจุนโหกุมาโลทตรัตถโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิจิตาปสะอาทโยอิสิ อิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทาส จัตถสปาโรจะชัยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาส ธัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายัมมราสจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณาเมสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อายังมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายัมมาลาสัจจปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมมคณาเมสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตัง สุโหติตังสุขโนสุมุโตจะสุยิทังปัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินา นิกัตตวานรพันตเตปทักขิเนเตอัทธรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุ โหนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุ ชินาสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนราธายุตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพตากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถารัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโขภควา ภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัทเปติวิวารติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนาวาคะเมยยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตังปหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาปิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังคดันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมัตตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอรอจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสู่จะมริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังบริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสตาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัญชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจิสลาสปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจานะสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกะโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขาปยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทนังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัญชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ